แกจำเรื่องนมกับขนมบนโต๊ะของแกได้ปะ
คุณซัน
ครับผู้จัดการ
วันนี้คุณมาทำงานสายอีกแล้วนะ
ครับผู้จัดการผมต้องขอโทษด้วยครับผู้จัดการพอดีว่ารถติดนะครับ ผมเลยมาสายนิดนึงครับ
อย่ามาสายแบบนี้อีก
ได้ครับผู้จัดการครับ
กลับไปทำงานซะ
ครับผม ขออนุญาตครับ
และนั่นก็คือเหตุผล ที่ฉันมาทำงานสายทุกวัน
อะไรกันดีอ่ะ สั่งอะไรมากินดีกว่า
เออไม่รู้อะ